โอเคกลับมาแล้วครับแต่กี้นี้อ่าคอมมันจอดำไปเลย คอมมันจอดำไปเลยโอ้ย อยู่ดีๆจอดำไปเลยตะกี้นี้ไม่รู้ไฟล์คลิปเสียเปล่าคลิปที่อุตส่าห์ลงทุนอัดมาเสียหรือเปล่าไม่รู้ แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยคอมกูก็กากเกินเนี่ยได้โปรดบริจาคให้ผมเถอะ บริจาคให้รีบบริจาคให้ด่วนเลยโอ๊ยโอ๊ย ได้โปรดบริจาคให้ฉันเถอะ โอ้ย <coughs> ตะกี้จอดำไปไอ้เหี้ยเอ้ย ไอสัตว์จอมันก็ดำถูกจังหวะด้วยเย็ดเข้จะขึ้นสองจะขึ้น สาม เอ็ม แล้ว แม่งไอ้เหี้ย เนี่ยเดี๋ยวผมจะถ้าถ้ากูได้คอมเครื่องใหม่นะกูจะทุบ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti อันนี้ทิ้งด้วย เดี๋ยวกูเลื่อยทิ้งอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยหัวร้อนชิบเป่งเลยคนดู คนดูเข้าใจว่าแบบแบบแบบเรากำลังจะขึ้นค่าหัวแล้วอะแล้วแบบคอมแม่งกระจอกอะเออ ขอแบบคนดูแบบช่วยกันออกคนละหนึ่งบาทก็ได้อะสักสองพันคนก็ได้ต้องสองพันบาทละจริงปะ ห้าบาทอะสองพันคนก็น่าจะได้ช่วงประมาณสี่พันหกพันบาทแล้วจริงปะผมก็ได้การ์ดจอมือสองสักใบแล้ว ช่วยผมเถอะนะคนดู ผมไม่ไหวกับการ์ดจอไอใบนี้แล้ว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิซึเนะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ คิซึเนะก็เดี๋ยวเจอเดี๋ยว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  เพิ่งหัวร้อนกับคอมมามา คิซึเนะอยู่ไหน กูอยากรู้จังเลยว่าถ้ามึงอะ อยากรู้จังเลยคิซึเนะมันจะโหดจริงหรือเปล่า ไหนมึงเล่นผลไร ผลแสงเหรอ ผลแสงมันกาก ตาย เรียบร้อยหนึ่งศูนย์เท่าไหร่ละ สองจุดเก้าเก้าเก้า เอ็ม ใครมันเปิดกู ซิเนะมันเปิดวะ คิซึเนะอยู่ไหน เนี่ยคิซึเนะสู้ผมไม่ได้แล้วแค่เนี้ย แค่นี้ก็สู้กูไม่ได้แล้ว แตก ไหนเอ้ย ไม่โดนว่ะ ไม่โดน ไม่โดน สาม เอ็ม ยัง เอ้ย สาม เอ็ม แล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ้ แสงมันก็ลุมเหมือนคิซึเนะเนี่ย ไอ้เหี้ยสองคนนี้แม่งลุมกูเลย ไอสัตว์เอ้ย กูไม่มีไอ้นั่น ไอสัตว์ยิงไม่โดน ไอ้เหี้ยแสงมันก็ยิงเอายิงเอา พ่อมึงสอนให้ยิงเหรอ ไอ้เหี้ยล่างหมดละ ต้องสู้ด้วยฝีมือละ เฮ้ยเอ้ย ตกต่ำว่ะ กูจะไม่ยอมไม่เสียค่าหัว สาม เอ็ม อันนี้เด็ดขาด ไม่ว่าจะแลกมาด้วยอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ชีวิต เพราะถ้าแลกด้วยชีวิตมันจะทำให้กูเสีย สาม เอ็ม เข้า safe zone เรียบร้อยเข้า safe zone ณ ตอนนี้เราก็ทำภารกิจสำเร็จนะครับผม ได้ทำการล่าค่าหัวขึ้น สาม เอ็ม เป็นที่เรียบร้อยภายในเวลา พอดีเป๊ะเลยครับ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ก็ถ้ามีปัญหาเรื่องไฟล์ภาพก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมจะพยายามเอาไฟล์ทั้งหมดที่มันใช้ได้อัดลงนะครับผม ก็ก่อนไปสุ่มผลก่อน อ่ะ จัดไป ก่อนไปก็เดี๋ยวสุ่มผลก่อน สุ่มผลบอกลา โอ้โห ผลกาก เออ แซน ก็ยังดี ยังดี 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 เก็บได้เปล่า เก็บไม่ได้ โอเค ก่อนจากกันไปก็ขอขอบคุณกันด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันนะครับผม นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม เย้